ต้นมั่งคั่งยักษ์ครับต้นมั่งคั่งยักษ์ ดูเป็นแนวทาง มั่งคั่ง หมากเล็กหมากน้อย ที่คนนิยมทำบอนไซ ต้นนี้ต้นใหญ่มาก โอ้ต้นนี้อายุ บ่ต่ำแต่50 ปีแล้วครับนี่
ฮ้อนแล้วเด้อพาโอมาเด้อ
อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้คู่ควร
ต้นบักซีดา
ต้นมักซีดาเหรอ มันไม่สายนะ แม่นบ่
ฮะ
ต้นมักซีดายังสีใหญ่แท้
โอ้ยมันต้นอีหยังวะนี่ แต่กี้มันเป็นซุ่มคือจังต้นกระดังงานี่เด้เป็นซุ่มเลยเด้เนี่ยอยู่นี่